ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย เราเรียนรู้อะไรบ้างจากกาลสมัยของมนุษย์ บทเรียนอันทรงคุณค่า ให้ข้อคิดอะไรแก่เราในการดำเนินชีวิตในภายหน้า และเรากำลังจะได้รับบททดสอบอะไร ในยุคสมัยที่กำลังจะมาถึงนั้น คุณเคยคิดที่จะวางแผน เพื่อให้ชีวิตสวยงามกว่าที่เคยเป็นมา หรือจะแค่ใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์จนลมหายใจสุดท้าย เรามาร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว แต่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลังกันเถอะ แล้วเรื่องอะไรที่จะน่าจะบันทึก มีหลายเรื่องที่น่าบันทึก เช่นเรื่องการเรียนการทำงานชีวิตรัก หรือแม้แต่การสูญเสีย เพราะไม่ใช่ทุกวันที่ผ่านเข้ามา จะมีแต่เรื่องดีๆที่จะให้บทเรียน อันทรงคุณค่าแก่เราและชนรุ่นหลัง บางครั้งการสูญเสียกลับให้คุณค่ามากกว่า เพราะจะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่สำคัญและไม่สำคัญกับชีวิตของเรา เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านอยู่ร่วมกัน อยู่ที่เราจะให้คุณค่ากับด้านใดด้านหนึ่ง แต่ทั้งสองด้านก็ยังต้องอยู่ร่วมกับเรา ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคน หากเราดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาที่ว่า ทุกสิ่งเกิดแล้วย่อมทรงคุณค่าในแบบของตัวมันเอง ทั้งเรื่องดีและไม่ดี บันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว อาจให้ข้อคิดแก่คนรุ่นหลัง ในแง่ของการเป็นบทเรียนที่กล่าวไว้ว่าถ้าเดินไปแล้วจะได้รับผลเช่นนี้ เมื่อเราจะเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว อันทรงคุณค่าแก่ชนรุ่นหลัง ย่อมต้องมีหลักการหรือทฤษฎีบางอย่างที่ควรค่าแก่การศึกษาและจดจำ เราจึงขอนำเสนอทฤษฎีทางฮวงจุ้ย อย่างวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร เพราะทั้งสองวิชานี้ สามารถเรียนรู้ได้ง่ายและปรับใช้ได้หลากหลายมุมมอง แล้วแต่บุคคลจะนำไปใช้งาน เช่นในแง่เชิงสถาปัตยกรรมจะมองถึงการวางแบบแผนผังของอาคารสถานที่ ส่วนในแง่เชิงงานช่างฝีมือ จะสามารถระบุเวลาลงมือกระทำการอันเป็นมงคลแก่บุคคลและสถานที่ หากจะมองในส่วนของราชการแผนกโยธาและผังเมือง ก็จะให้ภาพรวมของเมืองว่าควรจะพัฒนาไปทิศทางใด เพื่อรองรับความเจริญแห่งอนาคต ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยที่เรากำลังจะนำเสนอ ให้ใช้เป็นหลักในการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัว คือวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร ทั้งวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูรจะให้ข้อมูลในแง่ของมิติด้านเวลาและพื้นที่ ช่วงเวลาที่จะให้ความสุขกับตัวเองคือเวลาที่เราเข้าใจโลก เพราะสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกหลอมรวมเป็นอันเดียวกับธรรมชาติ ภาษาฮวงจุ้ยจะใช้คำเรียกที่ว่าการขี่กระแสความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ภาษาสมัยใหม่จะใช้คำว่าลมใต้ปีกนั่นเอง
เราทุกคนต่างมีเวลาน้ำขึ้นเป็นของตนเอง หากเราสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาดังกล่าว จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายและเบาสบาย เวลาน้ำขึ้น หรือก็คือเวลาที่พลังงานของเรามีอย่างล้นเหลือ ที่จะกระทำสิ่งที่มุ่งหวังจนสำเร็จได้โดยง่าย แล้วเราจะรับรู้และเข้าใจถึงเวลาทอง นี้ ก็ผ่านการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเอง
คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย คือการรวบรวมทฤษฎีต่างๆมา บันทึกเพื่อประโยชน์ในการประยุกต์ใช้ต่อไป ประวัติศาสตร์ฮวงจุ้ย ทฤษฎีฮวงจุ้ย ดาราศาสตร์ ชัยภูมิ ภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ วิทยาศาสตร์และการแพทย์ การเมืองและปรัชญา จิตวิทยา แผนที่ทางอากาศ การจดบันทึกทางประวัติศาสตร์ เราจะได้เรียนรู้หลากหลายสาขาวิชา ผ่านการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว
ทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับทิศอสูร ทิศอสูรชื่อตรงตัวคือมีความเป็นอสูรหรืออสุรา แปลว่า ยักษ์ จะเรียกว่าอันนี้คือไฮไลท์ที่เราควรจะบันทึกอย่างต่อเนื่อง เพราะทิศอสูรมีพลังงานร้าย ที่หมายถึงอสูรหรือระเบิดเวลา3ลูกมารวมกันณเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอสูรปีอสูรเดือนอสูรวันและอสูรยาม พลังร้ายเรียงตามลำดับจากมากไปน้อยการหาทิศอสูรไม่ยากแค่เรารู้นักษัตรของปีเดือนวันและยามที่ต้องการทราบ สรุปทฤษฎีทิศอสูรคือกลุ่มนักษัตรหลงเข้าสู่พื้นที่ของศัตรู สรุปเราสามารถเพิ่มพูนความเข้าใจตัวเองผ่านความเข้าใจในธรรมชาติ ด้วยการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเอง
คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย ในส่วนของไอเดียก็คือการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว เพื่อให้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมต่อไป บันทึกเช่นไดอารี คุณค่า ความทรงจำ ประยุกต์ใช้เช่นเตรียมรับมือ แผนป้องกัน และเดดไลน์
หลักการแรกที่จะกล่าวถึงก็คือวิชาทิศ อสูร จากผังเหอถู พื้นที่ทิศเหนือคือธาตุน้ำ หากนักษัตรกลุ่มธาตุไฟเดินทางเข้าสู่พื้นที่ธาตุน้ำ ย่อมหมายถึงการก้าวเข้าสู่สมรภูมิรบแล้วนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้ากลุ่มนักษัตรธาตุน้ำ ก้าวสู่พื้นที่ทิศใต้ของผังเหอถู ก็เท่ากับว่ากำลังก้าวเข้าสู่สมรภูมิรบธาตุไฟนั่นเอง
ผังเหอถูคือกลุ่มดาวฤกษ์ 28 กลุ่ม เรียงตัวกันใน 4 ทิศทาง 5 รูปแบบ ตามคติความเชื่อทางฮวงจุ้ย
การแบ่งทิศปกติกับวิชาทิศอสูร ความเข้าใจในการแบ่งพื้นที่ตามวิชาทิศอสูรเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ตัวอย่างทิศอสูรธาตุไฟ หรือพื้นที่ธาตุไฟ จะครอบคลุมพื้นที่ ตั้งแต่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นต้น การแบ่งพื้นที่4ทิศและ8ส่วน ตามวิชาทิศอสูร สีแดงคือพื้นที่ทิศใต้ธาตุไฟกินพื้นที่ 25% ของวงกลม สีดำคือพื้นที่ทิศเหนือธาตุน้ำกินพื้นที่ 25% ของวงกลม สีฟ้าคือพื้นที่ทิศตะวันออกธาตุไม้กินพื้นที่ 25% ของวงกลม และ สีเทาคือพื้นที่ทิศตะวันตกธาตุทองกินพื้นที่ 25% ของวงกลม การบอกเวลา สำหรับการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ส่วนตัว เราอยากจะนำเสนอ วิธีบันทึกเวลา ในรูปแบบของป่าจื้อ ซึ่งเป็นระบบเวลาของจีน แบบโบราณ
ป่าจื้อ ประกอบด้วย2ส่วนหลัก และ1ส่วนย่อย ตัวอย่างป่าจื้อ ของวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13:55 น.ส่วนย่อย หรือส่วนเสริมของป่าจื้อ จะใช้ในวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไป
เมื่อทราบเวลาแล้ว ส่วนสำคัญคือเรื่องราวและเหตุการณ์ โดยมีบุคคลและ สถานที่ เป็นผู้ดำเนินเรื่องราว สิ่งเหล่านี้จะซ่อนอยู่ใน หัวข้อฮวงจุ้ยดาวเหิน หรือผังหลอซูและป่าจื้อที่เราสนใจ เมื่อมองในเชิงภาพรวมหรือมหภาค ป่าจื้อคือเวลาและ เรื่องราว ดาวเหินคือเวลาและ พื้นที่ เราจะผนวกสองหัวข้อ เข้ามาผูกให้เกิดเรื่องราวที่จะบันทึกต่อไป
เวลาคือจุดร่วมของเรื่องราวหรือเหตุการณ์และพื้นที่ ส่วนที่มาบรรจบกัน คือเวลาในการจดบันทึก เช่นบันทึกทางประวัติศาสตร์นั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย การบอกเวลา แผนภูมิสวรรค์ กานจือ คือระบบเลขฐาน 60 แบบวนรอบที่เขียนด้วยอักษรจีน ซึ่งประกอบด้วยส่วนย่อย2ส่วน ได้แก่ภาคสวรรค์เรียกว่า ราศีบน เทียนการ มี 10 ตัวอักษร และภาคปฐพีเรียกว่า ราศีล่าง ตี้จือ มี 12 ตัวอักษร แผนภูมิสวรรค์ ใช้สำหรับการนับวันและปีแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในโหราศาสตร์ของจีน นอกจากจีนแล้วประเทศในเอเชียตะวันออกอื่นๆ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามก็ใช้ระบบเลขนี้ด้วย ชาวจีนใช้แผนภูมิสวรรค์ มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาล จากหลักฐานบนกระดูกทำนายในสมัยราชวงศ์ซาง ด้วยความหมายของการตั้งชื่อวัน คล้ายกับชื่อวันในสัปดาห์ในปัจจุบัน
ส่วนการนับแทนปี เริ่มขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตก เมื่อประมาณ 202 ปีก่อนคริสตกาลถึงค.ศ. 8 ซึ่งอยู่ในช่วงปลายของยุคไฟสงครามของจีน ยุคจ้านกั๋ว
แผนภูมิสวรรค์ ประกอบด้วยอักษรจีน2ตัว ซึ่งตัวแรกตัวบน1แทนพลังงานของภาคสวรรค์ และตัวหลังตัวล่าง2แทนพลังงานของภาคปฐพี อักษรภาคสวรรค์มี10ตัว ส่วนภาคปฐพีมี12ตัว ซึ่งจะเปลี่ยนพร้อมกัน และวนรอบใหม่ทุกครั้งเมื่อจบลำดับ การรวมกันของอักษรทั้งสองภาค ทำให้เกิดชื่อเรียกได้60แบบ เนื่องจากตัวคูณร่วมน้อยของ10กับ12เท่ากับ60นั่นคือพลังงานในแต่ละปี จะมีการเรียงกันไปตามลำดับจนครบ60คู่ ก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลให้ชาวจีน จะจัดงานวันเกิดครบรอบ60ปี ที่เรียกว่าแซยิกอย่างยิ่งใหญ่ เพราะถือว่าได้มีชีวิตอยู่จนมาครบรอบเดียวกัน กับพลังงานที่ตนเกิดอย่างแท้จริง ปีพ.ศ. 2550 ค.ศ. 2007 จะเป็นปีเต็งไห และปีพ.ศ. 2551 ค.ศ. 2008 ก็จะเป็นปีโบจือ เรียกว่าราศีปีซึ่งเปลี่ยนศักราชณวันเริ่มต้นของฤดูหนาว คือประมาณวันที่ 21 หรือ 22 ธันวาคมของทุกปี ไม่ใช่วันตรุษจีนอย่างที่บุคคลทั่วไปเข้าใจกัน และเมื่อผ่านไปอีก 60 ปี ซึ่งจะเป็นปีพ.ศ. 2610 ค.ศ. 2067 พลังก็จะวนกลับมาเป็นปีเต็งไหอีกครั้งหนึ่ง ราศีเดือนจะเปลี่ยนทุก2 ศาสตร์หรือ 30 วัน ราศีวันจะเปลี่ยนทุกวันณเวลา 23 นาฬิกา และราศียามจะเปลี่ยนทุก2 ชั่วโมง ภาคสวรรค์และภาคปฐพี ยังมีอีกหลายชื่อเรียกตามแต่สำนัก เช่นราศีฟ้าและราศีดิน ราศีบนและราศีล่าง ต้นฟ้าและกิ่งดิน กิ่งฟ้าและก้านดิน แต่ทั้งหมดก็แปลมาจากคำว่าเทียนกาและตี้จือ ทั้งสิ้น ถัดจากนี้เราจะลงรายละเอียด ภาคสวรรค์10 อักษร และภาคปฐพี12 อักษร ในแผนภูมิสวรรค์